หน้าบ้านลุงพลค่ะ
มาชมบรรยากาศหน้าบ้านลุงพลนะคะ
ร้านค้าก็เยอะๆนะคะวันนี้
ใช่ๆเนาะป้านงเนาะ FC นะคะ FC กำลัง เดินทางมา จากหลายๆจังหวัดนะคะ กำลังเดินทางเข้ามานะคะช่วงนี้เป็นเวลาเช้า เช้าของวันที่ 22 พฤศจิกายน 2563 ชมบรรยากาศนะคะร้านค้า กำลังคึกคักกันนะคะ